เห็นโค้ชหลายคนเขามีกระดานแบบนี้ ตีตารางแบบนี้ ทำไปเพื่ออะไร มันมีความหมายยังไง วันนี้ผมมีคำตอบให้นะครับ สวัสดีครับ โค้ชชุ่มเชียร์กรถนัดเดินข่าวนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง positional play ซึ่งต่อยอดมาจาก total football ของยอดโค้ชในตำนานอย่างโยฮัน ครอยฟ์แห่งบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็มีโค้ชในสมัยต่อๆมาได้นำ total football มาปรับเปลี่ยนและพัฒนาจนกลายเป็น positional play กันหลายคนเลยนะครับ อย่างเช่น ไมเคิล ลาดรูป มาเซโล บิเอลซา ฮันส์ ดีเตอร์ ฟลิกส์ ยูเลียน นาเกิลส์มัน โทมัส ทูเคิล และที่สำคัญคนที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเป๊ป กวาร์ดิโอลา ผมจะพูดถึง positional play ของเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ ตั้งแต่สมัยที่อยู่กับบาร์เซโลนาตั้งแต่ตอนนั้นเลย จนมาถึงไบเยิร์นมิวนิก แล้วก็แมนซิตี้ แต่ก่อนอื่นผมจะย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ เพื่ออธิบายปรัชญา Total Football ของครอยฟ์อย่างคร่าวๆกันก่อนนะครับ ปรัชญาของโยฮัน ครอยฟ์ในตอนนั้นนะครับ ครอยฟ์ชอบให้ผู้เล่นบาร์เซโลนาของเขานั้น เข้ามารับและส่งบอลกันในระยะที่ใกล้ๆ ไม่เกิน 10 เมตรนะครับ แล้วก็ผู้เล่นสามารถหมุนเวียนเปลี่ยนตำแหน่งกันได้ตลอดเวลา ในการที่เข้ามาใกล้นั้นก็เพื่อที่จะทำ combination กันได้ มีมุมเป็นสามเหลี่ยมตลอดเวลา และต่อมาเมื่อผู้เล่นยืนกันใกล้ๆในการรับส่งบอล เมื่อเสียบอลผู้เล่นก็สามารถที่จะทำ counter pressing หรือว่าแย่งบอลกลับมาทันทีได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเทรนด์ของฟุตบอลในยุโรปก็หันมาครอบครองบอลไว้กับทีมให้เยอะขึ้น เน้นการครอบครองบอลบนพื้นมากขึ้นนะครับ Positional play ก็กลายเป็นสิ่งที่ถูกนำมาปรับใช้กันอย่างแพร่หลายมากขึ้นนะครับ ซึ่ง positional play คือการเล่นบอลที่ว่ากันด้วยจำนวนแล้วก็พื้นที่ เดี๋ยวเราลองมาดูคำอธิบายกันนะครับ โดยที่แท็กติกนี้จะแบ่งสนามแนวลึกเป็น 6 ส่วน และจะแบ่งสนามในแนวนอนเป็น 5 ส่วนด้วยกัน ยกตัวอย่างจากการเล่นระบบ 4-3-3 แบบนี้นะครับ แต่เวลาที่ทีมได้ครองบอลก็จะเปลี่ยนมายืนในรูปแบบประมาณนี้ ในแต่ละโซนในแนวลึกนะครับ จะต้องไม่มีผู้เล่นเกินกว่า 2 คนในโซนเดียวกัน ส่วนโซนในแนวกว้างจะต้องไม่มีผู้เล่นเกินกว่า 3 คนในโซนเดียวกัน และจะไม่มีผู้เล่นที่ยืนทับกันในโซนแนวลึกแนวถัดไป ซึ่งในแนวลึกผู้เล่นจะยืนกันเป็นมุมทะแยงเท่านั้น เพื่อใช้พื้นที่และเพิ่มมุมในการจ่ายให้มากขึ้นนั่นเอง และในการใช้พื้นที่แบบ positional play นี้ ก็จะเกิดมุมรับส่งที่เป็นสามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมในทุกพื้นที่ของการครองบอลนะครับ แต่ถ้าในการครองบอลในแดนคู่ต่อสู้อย่างในภาพนี้นะครับ อาจจะมีหลายสถานการณ์ที่จำนวนในแนวลึกมีเยอะกว่า 2 คน และจำนวนในแนวกว้างมีเยอะกว่า 3 คนได้ แต่คอนเซปต์ที่ยังต้องมีอยู่ก็คือการยืน support ในแนวทะแยงเพื่อทำมุมสามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมสำหรับการรับส่งบอลที่มีประสิทธิภาพตลอดเวลานั่นเอง ทีนี้นะครับเรามาดูแท็กติกการเล่นแบบ positional play ของเป๊ป กวาร์ดิโอลากันนะครับ ซึ่งผมจะไล่มาตั้งแต่สมัยที่อยู่กับบาร์เซโลนาสมัยบาเยิร์นมิวนิกแล้วก็ต่อมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ว่าเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นมีวิวัฒนาการกับแท็กติกในเรื่องการยืนตำแหน่งของ positional play อย่างไรบ้างนะครับ ระบบ 4-3-3 คือแผนการเล่นหลักที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาชอบใช้นะครับ ที่บาร์เซโลนาบูสเกตจะเป็นกองกลางที่ drop ลงมาเพื่อคอยเชื่อมบอลอยู่ข้างหน้าเซนเตอร์แบ็กทั้ง 2 ตัวนะครับ เมสซี่จะเป็นกองหน้าที่ไม่ใช่กองหน้าตัวเป้า แต่จะ drop ลงมาเป็น false nine เพื่อเพิ่มจำนวนในกองกลางให้มีเยอะกว่าคู่ต่อสู้ พอเมสซี่ drop ลงมาจะทิ้งพื้นที่ข้างบนไว้นะครับ ปีกทั้งสองข้างก็จะขยับเข้ามาในพื้นที่ที่เป็น half space และในพื้นที่โซนกลางของบาร์เซโลนาในยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้น จะมีผู้เล่นหลาย ๆ ครั้งที่มากกว่า 2 คนนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่พิเศษของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและบาร์เซโลนาในยุคนั้น ด้วยความที่เป็นจุดแข็งของบาร์เซโลนาในเรื่องของกองกลาง ที่มีความสามารถเฉพาะตัวดีครองบอลในที่แคบได้นะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือว่ายังไงก็ตามกองกลางไม่ว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่ก็ตามนะครับ เขาก็จะยืนให้เป็นรูปแบบของสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมด้วยกันเสมอ และเมื่อพื้นที่ด้านกว้างเกิดขึ้นนะครับฟูลแบ็กก็จะใช้พื้นที่นั้น และในยุคแรกก็จะเป็นดานิเอล อัลเวสหลักๆนะครับที่ขึ้นไปใช้พื้นที่ทางด้านปีก ส่วนเอริก อาบิดาลที่เป็นแบ็กซ้ายในยุคแรกก็จะ cover อยู่ในพื้นที่ทางด้านหลังซะมากกว่านะครับ ในพื้นที่กว้างฝั่งซ้ายนั้นก็จะเป็นทางด้านอิเนสตาที่ไปใช้พื้นที่แทน หรือว่าจะเป็นดาวิดบียาที่ขยับออกไปแล้วอิเนสตาใช้พื้นที่ half space แทนนะครับ และหลังจากที่แบ็กซ้ายเป็นจอร์ดี้อัลบานะครับ จอร์ดี้อัลบาก็จะดันขึ้นสูงไปมากขึ้นนะครับ โดยที่ให้ปีกไม่ว่าจะเป็นดาวิดบียาเปโดรหรือว่าอเล็กซิสซานเชสขยับเข้ามาในพื้นที่ half space แทน แดนกลางอิเนสตาเมสซี่ และชาบี้ก็ปักกันอยู่ 3 คนเหมือนเดิม ส่วนในลายสุดท้ายบางทีบูสเกตก็ drop ลงไปเป็นเหมือนเซนเตอร์แบ็ก3ตัวที่คอยบิวอัพนะครับ แต่ส่วนใหญ่เมื่อบอลเดินทางขึ้นไปถึงแดนคู่ต่อสู้เรียบร้อยแล้วนะครับบูสเกตก็จะขึ้นไปเพื่อเพิ่มจำนวนในแดนกลางให้เยอะขึ้น เพราะว่าทีมส่วนใหญ่ในสเปนในยุคนั้น เมื่อเจอกับบาร์เซโลนานะครับก็จะทิ้งกองหน้าไว้แค่ตัวเดียวทำให้กองหลังแค่ 2 ตัว ก็สามารถจัดการกับกองหน้าตัวเดียว และเป็นจำนวนที่เยอะกว่าได้ บางครั้งในเกมรุกของบาร์เซโลนาเมื่อบอลอยู่ที่ด้านกว้างด้านใดด้านหนึ่งนะครับก็จะมีผู้เล่นที่เข้าไป overload กันเยอะมากขึ้น เพื่อจำนวนที่เยอะกว่าและการครองบอลที่ดีกว่า และเมื่อบาร์เซโลนา overload ที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ฝ่ายตรงข้ามก็จะเข้ามา compact เพื่อให้มันแน่นที่ฝั่งนั้นเช่นกันทำให้เกิดพื้นที่ฝั่งตรงข้าม และจะเป็นจำนวน 2 ต่อ 1 ระหว่างปีกกับฟูลแบ็กของบาร์เซโลนากับฟูลแบ็กของฝ่ายตรงข้ามเกือบจะตลอดเวลา และบาร์เซโลนาในยุคนั้นจะใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างยืดออกให้กว้างที่สุดนะครับเพื่อยืดเกมรับของคู่ต่อสู้ให้มีช่องว่างให้มากขึ้นนั่นเอง ในกรณีที่เล่นบอลกันตรงกลางคู่ต่อสู้ก็จะเข้ามา compact ในตรงกลางให้แคบฟูลแบ็กของบาร์เซโลนาทั้งสองฝั่งหรือฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จะมีพื้นที่ให้เล่นบอลได้เสมอ หรือถ้าฝ่ายตรงข้ามยืดออกไปปิดฟูลแบ็กและปีกของบาร์เซโลนาผู้เล่นตรงกลางก็จะเล่นกันง่ายมาก และที่สำคัญในการครองบอลหรือว่าการทำเกมรุกในแดนคู่ต่อสู้นะครับเมื่อบาร์เซโลนาพยายามจะมีจำนวนที่เยอะกว่าอยู่ใกล้ๆบอลเข้าไว้ทำให้บาร์เซโลนา counter pressing หรือว่า pressing ในทันทีเมื่อเสียบอลนั้นประสบผลสำเร็จอย่างมากครับแล้วก็ลดการโต้กลับเร็วของฝ่ายตรงข้ามได้เป็นอย่างดีด้วยนะครับ ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่บาเยิร์นมิวนิกโดยเฉพาะในปีหลังๆระบบการเล่นจะต่างจากบาร์เซโลนาแค่นิดหน่อยนะครับในพื้นที่ด้านกว้างปีกทั้งสองข้างจะถ่างออกไปสุดเส้นและมีเลวันดอฟสกี้ยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้าแท้ๆเลย ในโซนที่ต่ำลงมาจะมีกองกลางตัวรุกคอยทำเกมอย่างอาร์ตูโร วิดาล เทียโก อัลคันทาราหรือว่ามีโทมัส มุลเลอร์ที่คอยสอดขึ้นไปในแดนหน้าได้ด้วยเช่นกัน กองกลางที่คอยลงมาเชื่อมบอลในโซนที่ต่ำลงมาก็จะเป็นชาบี้ อลองโซหรือว่าจะเป็นเทียโก้ในบางครั้ง และการเพิ่มจำนวนที่เยอะกว่าหรือว่า overload ในโซนกองกลางนั้นเป๊ปได้ตัดสินใจใช้ฟูลแบ็กทั้งสองข้างขยับเข้ามาใน half space นะครับผม เพื่อเพิ่มจำนวนในกองกลางให้เยอะกว่าโดยอาศัยทักษะของฟูลแบ็กของบาเยิร์นในตอนนั้นที่เหมาะกับแผนการเล่นนี้มากซึ่งทั้งลาม อาราบ้าหรือว่าคิมมิชเป็นตัวที่ครองบอลและจ่ายบอลได้ดีมากและในรายสุดท้ายเหลือเซนเตอร์แบ็กไว้แค่2ตัวเช่นกันนะครับเพราะว่ากองหน้าส่วนใหญ่ในบุนเดสลีกาใช้แค่กองหน้าตัวเดียวในการ press หรือว่าเล่นเกมรับนั่นเอง ทำให้มีจำนวน2ต่อ1เสมอหรือว่าบางทีเมื่อรวมกับมานูเอล นอยเออร์ที่ขึ้นมาครองบอลสูงกว่าผู้รักษาประตูปกติทั่วไปได้แล้วก็จะเป็นจำนวน3ต่อ1เลยนะครับและการครองบอลหรือว่าการบิวอัพในแดนสุดท้ายก็จะมีประสิทธิภาพสูงมากนะครับ และในการที่ฟูลแบ็กเข้ามา overload ในกองกลางนะครับทำให้ปีกของฝั่งตรงข้ามต้องตัดสินใจเข้ามาเลือกที่จะประกบกองกลางหรือว่าฟูลแบ็กของบาเยิร์นมิวนิกทำให้ปีกอย่างโรบเบนหรือว่าริเบรี่ที่เราเห็นกันในหลายๆครั้งนั้นจะเจอกับสถานการณ์1ต่อ1บ่อยมากเพราะว่าด้วยระบบการเล่นนี้ทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอลาแยกปีกของฝ่ายตรงข้ามออกมาจากฟูลแบ็กได้ค่อนข้างจะห่างกันเลยนะครับ ถึงแม้บาเยิร์นมิวนิกในยุคเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะ overload ในพื้นที่ตรงกลางแต่ว่าการโจมตีจากด้านข้างในยุคนั้นถือว่าอันตรายมากและเป็นจุดเด่นเลยนะครับเพราะว่าเมื่อปีกเจอกับสถานการณ์1ต่อ1บ่อยการเลี้ยงหลบ cut in เข้ามายิงหรือว่าการเปิดบอลจากด้านข้างไปสู่หัวของเลวานดอฟสกี้และโทมัส มุลเลอร์นั้นมีประสิทธิภาพมากและที่สำคัญของระบบ invert fullback แบบนี้นะครับในเรื่องของ transition เมื่อบาเยิร์นมิวนิกเสียบอลระยะทางในการกลับตำแหน่งของ fullback ทั้งสองข้างนั้นเป็นระยะทางที่สั้นกว่าการขึ้นไปเติมให้สุดนั่นเองหรือแม้กระทั่งการ counter pressing ที่ต้องการการวิ่งขึ้นไป press นั้นก็จะมีจำนวนที่เยอะกว่าในแดนกลางนะครับทำให้ขึ้นไป press ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง มาที่ทีมสุดท้ายนะครับก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วง 2 ปีแรกนั้นเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ใช้วิธีคล้ายๆกับที่บาเยิร์นมิวนิกปีกทั้งสองฝั่งยืนกว้างเข้าไว้กุนอเกโรหรือว่ากาเบรียลเคซุสก็เป็นหน้าเป้า มีกองกลางตัวรุก 2 ตัวที่พร้อมจะวิ่งทะลุเข้าไปในเขตโทษ หรือว่าจ่าย killer pass จากพื้นที่ half space แล้วก็ที่เหมือนกับที่บาเยิร์นอีกอย่างหนึ่งก็คือมี invert fullback เข้าไป overload หรือเพิ่มจำนวนในแดนกลางนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเป๊ปได้เอากองกลางธรรมชาตินะครับอย่างฟาเบียนเดลฟหรือว่าซินเชนโกนั้น ไปเล่นที่แบ็กซ้ายทำให้เป็นธรรมชาติในการครอบครองบอลและการจ่ายบอลมากขึ้น แต่ในช่วงหลังๆ ทีมฟุตบอลหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ใช้กองหน้า 2 ตัว เพื่อขึ้นมา pressing สูงกันซะเป็นส่วนใหญ่ทำให้เป๊ปตัดสินใจใช้วอลเกอร์ขยับลงมาให้เพิ่มกองหลังเป็น 3 ตัวในเกมรุก เพื่อให้เป็นสถานการณ์3-2 กับกองหน้านะครับในการครอบครองบอลหรือเป็น 4-2 กับกองหน้า เมื่อรวมกับเอเดอร์สันที่เป็นประตูที่ใช้เท้าได้ดีมากอีกคนหนึ่งและที่สำคัญด้วยความเร็วของไคล์วอลเกอร์ที่ปรับมายืนในลายสุดท้ายทำให้การรับมือกับลูกโต้กลับแบบ direct ของทีมอังกฤษเนี่ยได้ผลมากขึ้น เมื่อบอลข้ามหลังลายมาความเร็วของวอลเกอร์ก็ช่วยได้มากทีเดียวนะครับ และในช่วงหลังๆ โดยเฉพาะฤดูกาลล่าสุดที่เราเห็น เป๊ปจะไม่ใช้หน้าเป้า บางครั้งใช้กุนโดกัน บางครั้งใช้แบร์นาโดซิลวาหรือบางครั้งใช้ฟิลโฟเดนยืนเป็นหน้าเป้า แล้วก็คอย drop ลงมาเป็น false nine ใช้กองกลางตัวรุกทั้ง 2 ตัว เพื่อขึ้นไป rotation ที่ด้านบนสุด และทุกคนก็จะสลับตำแหน่ง แต่ละคนค่อนข้างจะมีอิสระ แต่ก็ยังยึดถือแต่ละโซนกันไว้นะครับ และหลาย ๆ ครั้งในฤดูกาลล่าสุด แบ็กซ้ายอย่างซินเชนโกหรือว่าเมนดี้ก็จะขึ้นไป overload ที่ฝั่งซ้ายนะครับกับปีกซ้าย หรือว่าผู้เล่นริมเส้นฝั่งซ้ายนั่นเอง เมื่อตอนนั้นเควินเดอบรอยก็จะ drop หนีคู่ต่อสู้ลงมาที่ลายข้างล่าง ในบริเวณพื้นที่ด้านกว้างหรือว่า half space และพอเดอบรอยได้บอลและด้วยจำนวนที่มากพอในพื้นที่สุดท้ายแล้ว killer pass ที่สวยๆของเควินเดอบรอยก็เกิดขึ้นได้บ่อยมากอย่างที่เราเห็นกัน และจากรูปภาพในตอนนี้เราจะเห็นว่าไม่ว่าจะครองบอลในพื้นที่ไหน ผู้เล่นของแมนซิตี้ก็จะอยู่ใกล้บอลและเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าสี่เหลี่ยมเสมอ และเมื่อผู้เล่นแมนซิตี้เสียบอลในการทำเกมรุก counter pressing จากทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็จะมีประสิทธิภาพมากเสมอตลอดเวลานะครับ ในแต่ละสถานการณ์นะครับ ผู้เล่นจะต้องเข้าใจว่าถ้าบอลอยู่ตรงนี้ เราต้องไปตรงไหนอีกคนนึงต้องไปตรงไหน ถ้าเพื่อนเราอยู่ตรงนี้เราจะต้องไปตรงไหน เป็นการเข้าใจให้เกิดภาพเห็นภาพด้วยกันทั้งทีมไปด้วยกันนะครับ ตลอดเวลา อย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลานั้นเขาก็ได้ตีเส้นสนามแบบนี้นะครับ ในสนามซ้อมจริง ๆ ของเขาเลยนะครับ ผมใช้เส้นขาวๆตีเลยนะครับ ผมมีแบบฝึกหนึ่งที่แนะนำนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้บ่อยมากในเกือบจะทุกๆ การฝึกซ้อมของเขาเลยนะครับผมมาเซโล บิเอลซาก็ใช้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูว่าแบบฝึกนั้นเป็นยังไงนะครับ รอนโดหรือว่าลิงชิงบอล7-2 8-2 เป๊ปก็ให้นักบอลได้ใช้บ่อยเช่นกัน แต่จะอยู่ในโหมดที่มันไม่ได้ซีเรียสมาก แต่ก็จะเห็นคุณภาพและน้ำหนักของบอลโดยเฉพาะบอลแนวลึก เลยมีการต่อยอดจากลิงชิงบอลไปสู่รูปแบบการฝึกซ้อมแบบที่เรียกว่า positional game หรือว่า 4 ต่อ 4 บวก 3 ในรูปแบบการฝึกซ้อมนี้จะมีการยืนที่ทำเป็นมุมสามเหลี่ยมมากกว่าลิงชิงบอลทั่วไป มีบอลแนวลึกมากกว่า ทางด้านขนาดของสนามนะครับ ทั้งแนวลึกหรือว่าแนวกว้างนั้น แล้วแต่โค้ชแล้วแต่คุณภาพของนักบอลในทีมของเราเลยนะครับ รวมถึงการกำหนดจังหวะในการเล่นนะครับ จะ 1 จังหวะหรือว่า 2 จังหวะ หรือว่า 3 จังหวะ หรือว่าจะเป็นฟรี แล้วแต่คุณภาพของนักบอลเช่นกัน แต่ที่สำคัญตัวผู้เล่นในเกมนั้นควรจะต้องเป็น 4 ต่อ 4 บวกตัวฟรี 3 ตัวเสมอ ตัวฟรี 2 ตัวอยู่ข้างนอก ตัวฟรี 1 ตัวอยู่ข้างใน แบบฝึกนี้เมื่อเทียบกับลิงชิงบอลแล้วจะมีการยืนที่ทำมุมนะครับ เป็นมุมสามเหลี่ยม 90 องศามากกว่าและก็เยอะกว่า มีการเกิดบอลแนวลึกมากกว่า และแบบฝึกนี้จะได้ทั้งมุมรับส่งอย่างที่บอกโดยการที่การยืนเปิดตัว body position ของนักฟุตบอลที่จะรับบอลต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ยังได้ฝึกน้ำหนักของลูกบอลในการส่งด้วย เพราะว่ามันจะต้องดีพอในการทะลุระหว่างช่องของคู่ต่อสู้ 2 คนไปด้วย และในขณะเดียวกันทีมที่เสียบอลก็ได้ฝึกในการ counter pressing ด้วยเช่นกัน และสำหรับโค้ชหรือว่านักฟุตบอลหลายๆคนนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าทีมไหนใช้ระบบการเล่นแบบ positional play หรือเปล่า จะสังเกตยังไงได้บ้าง มีอยู่ไม่กี่ข้อนะครับผม ข้อแรกนะครับ จะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนตำแหน่งที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นในเกมอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เมื่อฟูลแบ็กขยับขึ้นสูงนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนั้นเกิดขึ้น กองกลางตรงกลางก็ขยับดึงออกมา ใช้พื้นที่ตรงที่ฟูลแบ็กเคยอยู่นั่นเองนะครับ อาจจะเป็นการ build up โดยใช้กองกลางตัวนั้นเป็น playmaker ก็ได้ หรือว่ากองกลางตัวรับที่ drop ลงมาระหว่างคู่เซนเตอร์ แล้วคู่เซนเตอร์ก็ขยายออกไปนะครับ ก็เป็นการ build up ในรูปแบบกึ่งจะเป็นหลัง 3 แบบนั้นก็ได้นะครับ หรืออย่างที่เห็นในทุกวันนี้ที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาใช้นั่นเองนะครับฟูลแบ็ก2ตัวไม่ได้ขยับออกไปด้านกว้างแล้วฟูลแบ็กขยับเข้าไปอยู่ตรงโซนกองกลางแทนเป็น invert full back นั่นเอง และการเคลื่อนที่ในแบบที่กล่าวไปนะครับ จะเป็นการทำซ้ำที่เกิดขึ้นเรื่อยๆในเกมนั่นเอง ไม่ใช่การแก้ไขสถานการณ์ที่อยู่ดีผู้เล่นคนนั้นไปอยู่ตำแหน่งตรงนั้นด้วยความบังเอิญ ข้อ 2 นะครับ จะมีการยืนรับส่งที่เป็นในรูปแบบสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมบ่อยมากนะครับผม ข้อ 3 นะครับ ทีมนั้นจะมีการเปลี่ยนฝั่งบ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฝั่งที่จากโซนกว้างไปหาโซนกว้างด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนฝั่งที่จากโซนกว้างไปหา half space ด้วยกัน หรือว่าเปลี่ยนฝั่งจาก half space ไปหาโซนกว้าง หรือแม้กระทั่ง half space ไปหา half space ด้วยกัน เพื่อหนีพื้นที่ที่แน่นนั่นเอง ผู้รักษาประตูของทีมนะครับจะมีส่วนร่วมในการ build up และการครองบอลด้วยเท้าเยอะมากนะครับ ข้อสุดท้ายและเป็นข้อที่สำคัญมาก ทีมที่เล่นแบบ positional play นะครับผม เวลาครองบอลหรือว่าเวลาทำเกมรุก พอเสียบอลปุ๊บในแดนบนหรือว่าแดนคู่ต่อสู้จะทำ counter pressing เสมอ เพราะว่าตัวผู้เล่นของเขามีเยอะพอพร้อมที่จะ pressing ในตอนนั้นเลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับหวังว่าข้อมูลทั้งหมดในคลิปนี้จะมีประโยชน์ทั้งสำหรับโค้ชแล้วก็ผู้เล่นหรือแม้กระทั่งคนดูบอลทั่วไปนะครับผม ถ้าเกิดใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกันกดแชร์ได้นะครับ แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปหรือว่าบทความต่อๆไปของผมกันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ